Vios เข้าใหม่นะครับ คลิปนี้ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย เสียงเครื่องยนต์ปกติสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์มอกเบ้าโช้คต่างๆ หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับ ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยนะ คลิปนี้ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถด้วย ที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับนี่แกะเละนะ แกะให้ดูละเอียดเลยนะว่าซอกต่างๆนะครับสปอตเมนอาร์คภายในสวยๆแบบนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมแค่ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับคันนี้ราคาแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้รถเครื่อง พันห้าร้อย สักคันไว้ใช้งาน แนะนำ Vios นะครับไม่อืดเหมือน Eco Car ขับคล่องตัวราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจ Vios อยู่ไว้ใช้ในครอบครัวใช้ในบ้าน ลืมมันทั้งนั้นได้เลยอึดๆถึกๆทนๆคลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรี มีรถสวยเข้าใหม่หนึ่งคัน Toyota Vios นะครับ ปี สิบแปด หนึ่งจุดห้า รุ่น E คันนี้นะครับ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าเท่านั้น ใครสนใจไมล์ต่ำแสนนะครับ Vios ใช้งานอึดๆ ถึกๆ ทนๆ ซ่อมง่ายนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ไม่อืดเหมือน Eco Car เป็นตัว E ตัวกลาง ความปลอดภัยดีเยี่ยม สวยงาม น่าใช้ ประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยนะครับ ทะเบียน หกเก้าสามเจ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน นะ คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มา สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ มือเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานนะครับ พูดทุกคลิปเลยก็คือ เขาจะไม่เคยพลาดการเข้าตรวจเช็คระยะจากศูนย์นะครับ มีประวัติตั้งแต่ไมล์ที่หมื่นถึงไมล์ที่ล่าสุดนะครับ และที่สำคัญประกันของเขาจะเป็นประกันปหนึ่งซ่อมห้าง เราสามารถเช็คประวัติอุบัติเหตุจากห้างได้ครบๆเลยแต่ถ้าเรานะครับซื้อรถบ้าน เขาอาจจะทำประกันสองบวกหรือทำประกันปหนึ่งที่ซ่อมอู่เขาเคลมอะไรมาเราจะไม่รู้เลยอันนี้ชัวร์ปลอดภัยปลอดภัยนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนแนะนำคันนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบแปด สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจทักไลน์เข้ามาสอบถามค่างวดค่าผ่อนได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ที่เพชรยนต์นะครับมีเรามีรถมือสองเกรด A ให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า สี่ร้อย คันนะครับถ้าสนใจผมจะนำมาทยอยให้นะสนใจรุ่นไหนแชทเข้ามานะครับแชทเข้ามาข้างล่างได้เลยคันนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะเป็นรูปตัว T นะครับสำหรับกระจังหน้าตัวโฉมร้านไม่ได้เชฟแล้วนะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นยาริสเอทีฟนะคันนี้ยังได้เครื่อง พันห้าร้อย นะครับไม่อืดนะออกตัวแรงๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำเป็น no black นะเฉพาะรุ่น E กับรุ่น G แล้วก็ S นะถ้าเป็นรุ่น J เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะแต่ยังไม่มีไฟ daylight ให้เหมือนตัว G นะคันนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับสันเหลี่ยมคมของเขาลวดลายของเขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับคันรถมือสองคุณภาพเกรด A อย่างคันนี้เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟนะครับจะได้เป็นไฟ multi reflector แบบนี้ นี่สัญลักษณ์ Vios ยังอยู่ครบครบกระจกเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ทั้งคันนะกระจกเดิมจากโรงงานแท้ทั้งคัน คันนี้สวยสมบูรณ์เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าๆใครสนใจคันนี้โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับมาดูตัวล้อกันบ้างจะได้เป็นตัวล้อแม็กนะครับสีออกอ่าเหมือนโครเมียมนะแต่ว่าเป็นออกอมเทานิดนึงนะสวยๆแบบนี้ดิสเบรกมีให้สำหรับล้อหน้านะครับอ่าคันนี้ได้ยาได้ล้อสิบห้านิ้วนะ ยางเดี๋ยวผมเช็คปียางให้แต่ดูไกลๆนะดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเช็คปียางให้ สักครู่ คันนี้นะครับจะได้ยางปียี่สิบเอ็ดนะสัปดาห์ที่สิบห้าปียี่สิบเอ็ด นะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าลวดลายที่ตรงกลางตัวรถสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยไม่มีลักยิ้มนะไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับที่คัดรถมือสองคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี ผสมกับตัวหลอดไส้นะครับมีโครเมียมปัดข้างๆแบบนี้นะครับให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นถ้าเป็นตัวโฉมก่อนหน้าเนี่ยท้ายคล้ายกันแต่ไม่ใช่โฉมนี้นะข้อดีของเขาคือเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หัวฉีดคู่แล้วนะถ้าเป็นปี สิบสามถึงสิบหกเนี่ยจะได้เป็น วี วี ที ไอ นะตัวเดียวกับตัวตัวโฉมเก่านะที่เป็นลูกบอลลูกบอลนะครับแต่ตัวนี้จะได้เป็น Dual วี วี ที ไอ เครื่องตัวเดียวกับ Altis นะครับแต่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี Altis จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่าท้ายสวยๆนะ รุ่น E นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้แล้วสองจุดมาเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้นะขออนุญาตเข้าไปเปิดท้ายให้ สักครู่นะครับ มาเดี๋ยวเปิดท้ายให้ก่อนเปิดท้ายมาดู body ด้านข้างฝั่งนี้ นะครับสวยสมบูรณ์นะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ดูไม่เบื่อนะครับแล้วก็ เลอะเนี่ยก็ดูยากนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ ด้านท้ายนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์ตต่างๆนะครับด้านบนรูระบายอากาศอยู่ครบๆนี่รีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมที่บริษัทเพชรยนต์เองนะจุดสำคัญสำคัญผมเช็คให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอ่ะสปอตเมนอาร์คด้านข้างนะครับบางทีเรารีวิวนานไปมันก็เบื่อเนาะหลักผมนะครับเลยเลยรีวิวประมาณสัก สิบกว่านาทีนะครับให้พี่ไม่เบื่อนะครับดูรถคันหนึ่งได้แบบละเอียดแบบในระยะเวลาสิบกว่านาทีไฟท้ายสแตนเล่นะครับของโตโยต้าเนี่ย part ไฟเนี่ยจะมีโคอิโตะกับสแตนเล่นะอยู่แถวปทุมแถวอยุธยาเหมือนกัน นี่คานหลังนะครับคมๆเดิมๆไม่มีไม่มีงัดแงะแกะเกานะครับอันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซื้อรถหน่วยงานสบายใจนะครับอันนี้มีถาดรองท้ายให้แล้วด้วยมา ผมเปิดนี่ยางสำรองมีให้นะ มียางสำรองให้นะครับด้านในก็เป็นสีด้านๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะคันนี้รถสวยสมบูรณ์นะโครงสร้างหลังเดิมนะครับทั้งตัวฝากระโปรงนะแล้วก็ด้านหลังสวยเดิมซื้อได้คันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในกันดีกว่าสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปีนะผ่อนเจ็ดปีก็ประมาณสัก เอ่อ ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้นะหกประมาณเกือบเกือบ หกพัน นะภายในนะครับนี่นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้เพิ่งไปเช็คศูนย์มาล่าสุดตอน เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน อันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ก็นิดหน่อยนะเพิ่งเช็คศูนย์มา สามพัน กิโล เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนสำหรับวิทยุนะครับแอร์ใช้งานง่ายๆนะครับปรับง่ายๆเป็นแบบหมุนแบบนี้ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวก power outlet มีให้นะครับที่ใส่ของกระจุกกระจิกมีวางให้นะเกียร์ขั้นบันไดนะครับ นี่นะครับมีที่ใส่ของตรงกลางให้เล็กๆน้อยๆเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมแท้โรงงานนะลายส้มๆแบบนี้สวยงามนะครับตรงนี้ก็เป็นสีเหมือนกับ rose gold นะครับเป็น rose gold แบบนี้เลยนะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วความปลอดภัยดีเยี่ยมแน่นอนนะครับนี่ไฟ ใช้งานง่ายๆนะครับแบบสองแบบนะครับจะให้เป็นแบบออโต้หรือแบบกดก็ได้ กระจกใครสนใจอัลติสสักคันนะครับนึกถึงคันนี้นะครับไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันไมล์กำลังดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาครับไปรับชมข้างหลังกันบ้างอัลติสนะครับเป็นรถซีดานขนาดเล็กนะที่ผมมองว่าดีกว่าอีโคคาร์นะครับเครื่องไม่อืดนะครับด้านหลังก็นั่งสบายกว่าอีโคคาร์แน่นอนรองรับ ISOFIX นะครับคาร์ซีทเด็กมีมี belt ให้สามจุดนะหัวหมอนนะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งทางด้านหลังดีกว่าว่านั่งสบายไหมนะนี่ก็นั่งสบายนะครับเป็นรถเก๋งซีดานนะขนาดเล็กที่นั่งสบายนะครับมองไปข้างหน้าก็สวยๆแบบนี้นะครับอ่าใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานในบ้านใช้งานในครอบครัว สามแสนกว่าบาทแนะนำคันนี้นะครับป้ายแดงนี่หกแสนกว่านะประมาณ หกแสนห้าหกแสนสี่เก้านะหกสี่เก้าวันนี้เราขายเป็นแค่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคาลงจากป้ายแดงเกือบครึ่งนะสวยสมบูรณ์แบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับใครสนใจนะครับติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อันนี้ผมพาดูโครงสร้างดีกว่า มาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนี่หูหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับด้านล่าง เดี๋ยวดึงด้านข้างตรงนี้ให้ดูโอ้โหสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวกันสวยๆ ครบๆแบบนี้คันนี้ด้านข้างไม่มีโดนมาไม่มีทำมาอย่างแน่นอนสวยมากเม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะครับ ตามคอนเซปต์นะครับช่องผมรีวิวรถเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถด้วยตัวเองเลยนะนี่มีตัวหนีบนะครับที่ชุบเบาะสีนะตรงนี้ห้ามพ่นทับ นี่สวยๆคมๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด เอ มาให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันคุ้มค่าแน่นอนนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านถึงที่ทำงานไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์ไปจัดนะครับ จัดผ่านค่อยมารับรถนี่ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครบๆเลยนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับ Vios สักคันคันนี้ขอให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับคันนี้ทะเบียนนี้นะครับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มานี่ครับดึงสปอตเม็ดอาร์คดูนะครับสวยๆคมๆเดิมๆแบบนี้ เราดูนะครับน็อตซอกนะครับน็อตแก้ม นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ตามมาตรฐานเพชรยนต์แผ่นเพลทนะครับเดือนมานะครับเดือนสามปีสิบแปดนะคันนี้ นี่นะครับด้านหน้าสวยๆนะครับสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดการสนใจติดต่อผมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับยินดีให้บริการยินดีให้ปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่านะครับนอกจากกระจกหน้าเดิมแท้แล้วเนี่ย เรามาดูกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้รับชม อ่ะสักครู่นะครับอ่ะ นะครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อระวังอยู่ครบครบรูระบายอากาศด้านในสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบครบแบบนี้นะตรงนี้นะครับ ตาปั๊มโตต้าอยู่ครบครบหัวน็อตด้านหน้าเดิมๆคมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเช่นเดียวกับน็อตแก้มน็อตซอกสติ๊กเกอร์มอกที่เบ้าโช้คนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ dual แล้วนะครับถ้าเป็นตัวปี สิบสามถึงสิบหก อาจจะเป็น วี วี ที ไอ นะอันนี้ก็ อัตราเร่งดีกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าเล็กน้อยนะนี่ คานหม้อน้ำไฟเดิมแท้นะครับหัวน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆเครื่องยนต์เสียงไม่ดังไปไม่เบาไปแบบนี้ซื้อได้สบายใจนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ นี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเช่นเดียวกับน็อตแก้ม น็อตซอกต่างๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับอันนี้ใครสนใจนะครับ Toyota Vios สักคันนะครับอยากให้นึกถึงคันนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางแชททางไลน์นะครับ อย่าลืมนะครับนึกถึงรถมือสองนึกถึงบริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันสนใจคันไหนรุ่นไหนทักมาได้นะเรามี Honda Toyota Nissan Isuzu นะครับมีครบๆเลยนะรถมือสองเรามีประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันสนใจนะครับติดต่อเป็ก ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ฝาก Vios คันนี้ได้ปีใหม่ไม่น้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ผ่อนสี่ปีเนี่ยดอก สองจุดเจ็ดเก้า ห้าปี สองจุดเก้าเก้า เอ้ย สองจุด เก้าเก้า ครับแล้วก็หกหรือเจ็ดปีก็มีนะใครสนใจก็ติดต่อผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์คลิปนี้ขอตัวก่อนก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ